กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผม จี วาย Farm และวันนี้อยู่ในรายการ คนค้นยูทูบเบอร์นะฮะวันนี้ครับ เราจะขอรับเชิญ cvg tv นะครับ รับเชิญครับรับเชิญเอ้ยใจเย็นครับใจเย็น เอาละครับผมตัวเตี้ยมากนะฮะนักไม่ถึงเลยนะครับ ต้องยืนแล้วนะฮะ คำถามที่หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะพร้อมหรือยังครับ
พร้อมนานแล้ว
โอเคนะฮะ อยากกินน้ำไหมครับ
ไม่อยาก
น้ำดื่มชอบทำนะฮะไปซื้อกันได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งโอเคเริ่มแล้วนะครับ ข้อทำที่หนึ่งนะครับ คุณมีแรงบันดาลใจจากใครครับ
พี่แป้งซีบิง
พูดดังๆครับ
พี่แป้งซีบิง
พี่เบสซีบิง
โอเคครับคุณแปลงติดนะครับคำถามที่สองนะครับ อยากทำเกมเกี่ยวอะไรมากที่สุดครับ
Free Fire เกมเอาชีวิตรอดในบนมือถือ
คำถามที่สามนะฮะ ถ้าคุณ ถูก ด่าด่าอะไรด่าคุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณถูกด่า
เสียใจสิ
ถ้าคุณมีผู้ติดตาม ครบหนึ่งร้อยคุณจะฉลองหรือคุณจะรู้สึกยังไงครับ
ดีใจ
แล้วก็ฉลองคืออะไรครับ
ฉลองทำอะไรก็ได้
พูดให้มันตรงๆครับเดี๋ยวก็ต่อยมา ตรงๆครับ
ไม่มี
ทำอะไรก็ได้
ห้านะครับ
ทำตามคอมเมนต์
ถ้าคุณเจอแบรนด์เอ้ยคุณเจอแฟนคลับนะครับใครเขียนว่าอ่านไม่ออกเลยเนี่ยแฟนคลับคุณจะรู้สึกยังไงครับ
อ้าว
ถ้าคุณเจอ แฟนคลับคุณจะรู้สึกยังไงครับ
อายดิ
อายนะครับ หกนะครับคนจะ คุณจะ
มีหกด้วยเหรอวะ
ทำคลิปในชีวิตหรือเปล่าครับคลิปเกี่ยวกับชีวิตตัวเองครับ
บางทีก็ทำนะ แต่ไม่รู้วันไหน
ทำแต่เกมนะครับไปฝากติดตามช่อง cvg tv ด้วยนะฮะ โอเคครับบ๊ายบายครับ
อ๋อ
นี่ครับน้ำดื่มชอบทำครับขาวใสสะอาดครับผมจะกินให้ดูครับ
โอ้ตัวคนใหญ่เลยเนี่ย
อืม ขี้แตก อ้าว